ถึงแล้วค่ะ ถึงวัดแล้วค่ะ วัดศรีบุญเรือง วัดศรีบุญเรืองบางชิ้น ถึงกันทุกคน เขามาเขาตื่นเต้นมะม่วงนะคะ ไม่ได้ตื่นเต้นวัดนะคะ
มะม่วงต้นนี้มีแต่ลูกนุ้ยกาเกิดเต็ม
อันนี้คือมาเขามาวัดเขามาตื่นเต้นมะม่วง
ดูจอดูดิ
โอ้โห มะม่วงเต็มเลยค่ะ นี่ค่ะ มาทำบุญกันนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ
เอาไปเอามือเนี่ย มะละกอเราไปแล้วดูนะมะละกอวันนี้มีมะม่วงโอ้โห
เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ถึงวัดที่เรียบร้อยเดินทางปลอดภัยค่ะ
โอ้ยดกมากๆเลยเนี่ยดูสิ
อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ จบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
แล้วเรายกกันแค่นี้เป็นไงไหวเหรอ